ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เอพาเพื่อนๆนะคะ มาดูรถยุโรปนะ สัญชาติฝรั่งเศสก็คือคันนี้เลยนะคะ รถ Peugeot นะคะ รุ่น 5008 นะคะ เป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะคะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ Allure นะคะ มาแล้วนะคะ ตัวหลังคาสลูปค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นรถบุคคลหรือว่ารถลูกค้านำรถมาเทิร์นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะคะ ผู้หญิงใช้งานไมล์น้อยไมล์วิ่งไปแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ นี่คือรถยุโรปนะ สัญชาติฝรั่งเศสดูสิ ราคาถูกมากๆเลยนะเดี๋ยวเอพาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะ ใครที่สนใจนะคะ จะบอกว่ารุ่นท็อปนะคะ หลังคาซันรูฟเนี่ยหรือว่ารุ่น Allure นะคะ เรามีเข้ามาแค่ 2 คันเท่านั้นนะคะ คันนี้จะเป็น1ใน 2 คัน ใครที่สนใจคันนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้รีบเข้ามาชมรถบอกเลยค่ะว่ารถไปเร็วแน่นอนนะคะ นี่อย่างที่แจ้งไปก็คือคันนี้เขาจะได้รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ หลังคาสลูปนะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะ แล้วก็ส่วนนี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ หรือว่าหน้าคอนโซลเขาจะตกแต่งด้วย ผ้านาโนนะคะ ตัวนี้ก็คือกันฝุ่นนะคะ กันพวกรอยเปื้อนได้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันสำหรับรุ่นนี้เนี่ยรุ่นท็อปสุดเขาจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมี โหมด click sensor ด้วยก็คือใช้เท้าคลิกนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะ ตัวฝาท้ายเขาก็จะเปิดให้ออโต้แบบนี้เลย เปิดและปิดได้เลยนะคะ คันนี้อย่างที่เอ็ดแจ้งไปเป็นรุ่นเบาะ3แถว7ที่นั่ง แต่ลูกค้าไม่ได้เห็นเบาะด้านหลังคือเราพับให้ราบแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้าท่านเก่านะคะเขา ซื้อตัวม่านกันห้องสัมภาระด้านท้ายมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ารุ่น7ที่นั่งเป็นแบบไหนนี่ค่ะ เบาะที่แถวที่3เราพับเข้าไปก็คือจะอยู่ซ่อนอยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้เราสามารถถอดออกมานั่งปิกนิกข้างนอกได้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ก็จะเป็นสายแคมปิ้งเหมาะมากๆเลยนะคะ นี่เบาะ แถวที่3เป็นแบบนี้เลยค่ะสองข้างเลยนะ นั่งสบายนะคะ ถอดออกมาได้ด้วยนะ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าใช้ เท้าคลิกฝาท้ายได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ สำหรับรุ่นท็อปสุดนะคะ รุ่นท็อปสุดนี่มี rack ให้ด้วย rack หลังคานะคะ rack หลังคา เดี๋ยวพาดูด้านในกันบ้างนะคะ ส่วนด้านในนะคะนี่เลยเดี๋ยวเอพาดูเลขไมล์คันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ 50,327 กิโลนะคะอันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% คันนี้ประวัติดีมากๆนะคะ จะเป็นรถผู้หญิงใช้งานเข้าสู่บริการครบเลยนะคะคันนี้เอเห็นประวัติเรียบร้อยแล้วรถมือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆนะคะนี่ค่ะอย่างที่เอแจ้งไปก็คือ คอนโซลด้านหน้านะคะเขาจะตกแต่งด้วย ผ้านะคะตัวนี้ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้หน้าปัดนี่หน้าปัดขนาดใหญ่นะคะหน้าจอสัมผัสพร้อมกล้องหลังนะคะ ปุ่มต่างๆนี่เขาจะออกแบบเป็นโนนะคะ no key เขาเรียกเป็น no key นั่นเองนะคะ มีโหมดนี่ค่ะ รถสวยมากเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังเขาดูแข็งแรงมากๆนะคะเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ นี่ได้รุ่นท็อปสุดนะคะคันนี้บอกเลยนี่กระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ด้านหน้านะคะไฟนะคะ Full LED ก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะกระจังหน้าตัวท็อปนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะรถเปอโยคันนี้เอ๋บอกเลยว่าให้รีบเลยนะคะบอกเลยค่ะว่า ไปเร็วแน่นอนเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ5008 ALLURE ปี 2019 นะคะราคาพิเศษย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 699,000 บาทนะคะออกรถ0 บาทได้เลยนะรถเปอโยคันนี้นะคะรถยุโรปนะคะใครสนใจก็ทักเอกเข้ามาได้เลยเบอร์จะโชว์ไว้ที่ด้านล่างนะคะก็เดี๋ยววันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ